โอ้ใหม่คลิปเลยผู้ชม ทรัพย์อุไรครับ Kubota KX 033นี่แกะของกันมา บอกว่าโรงงานนี้งานแรกนะฮะตอนรับฮะเข้าสู่ช่องKANNIKA TRUCKS by ทินทวนิช รถป๋าเชิญครับท่านผู้ชม แต่ก่อนก็เล่นรถใหญ่แล้วหลังๆมาบอกว่ากระแสรถเล็กกำลังมาครับ เรื่องที่ใช้เป็นแบรนด์ของคูโบต้าครับ นี่แบรนด์อันดับหนึ่งของเมืองไทย ป๋าสวัสดีครับ โอ้ กี่คันแล้วที่บ้านเนี่ย กี่คันแล้ว3 คัน4 คัน
คันที่สาม
คันที่3แล้วมีทุกไส้เลย ตั้งแต่เล็กไปหาใหญ่ ฮะเดี๋ยวลงมาเคลียร์ที่หน้างานตรงนี้ผู้ชม บอกว่ารับจ็อบนะรถเล็กนี่รายได้ดีอยู่ น้ำมันก็ประมาณวันละ400-500ครับแต่ว่ารายได้นี่เป็นกอบเป็นกำนี่คือเหตุผลนะ โอ้นั่ง10 ล้อมาเลยปกติก็ขึ้น6 ล้อฮะ มีใบมีดนะ ใบมีดนี่เขาบอกว่าเอาไว้สำหรับ ประคองตัวแล้วก็สามารถที่จะดันดินได้อุ้ยมาดูตอนลงมาดูตอนลงอุ้ย เอา ตัวเล็กครับ แต่ว่าสเปคช้าง นี่คือคอนเซปต์เขา มาพร้อมกับลายไปนะฮะ ดูตอนลงเนี่ยต้องเซียนแค่ไหน ปกติรถคันนี้ก็ขึ้นเป็น215ครับ กับตัว140วันนี้เอาน้องเล็กมา คือ มีประโยชน์ตรงนี้ใบมีดเนี่ย ตั้งท่าดีก่อน เดี๋ยวโดดเด้อ6 ล้อนี่ต้องติดเบรกไว้นะฮะ หมาตู้แอร์เย็นฉ่ำ ตัวนี้หนักที่3 ตัน 3ฮะ หรือไม่มันมีช่วงท่าลีลางเขาอยู่ครับ คือ ใบมีดนี่กันหงายนะกันคว่ำ คือ โอ้ยังไม่ถึงอีก เอา ยังไม่ถึงอีกนิดนึงโอ้ยเอาใจช่วยครับตอนลงเนี่ย เดี๋ยวไปดูตอนขึ้นครับ เครื่องยนต์3สูบนะ Direct 27.5 แรงม้า เอาเทรลเลอร์เดินหน้าน้อย เอา โอ้ นี่ ตัวเองเงินล้วนนะ มา เดี๋ยวไปลุยงานกันตรงนี้ เดี๋ยวไปดูชั่วโมงรถเขา กี่ชั่วโมงแล้วพี่ ถึง10ยัง
ยังไม่ถึง10เลย
ยังไม่ถึง10ชั่วโมง แม่ไม่กิฟ แต่ว่ามีรอยบุ้งกีอยู่เรียกว่าเอาไปซ้อมมือ
ครับก็เพิ่งขับคันเล็กครั้งแรก
เป็นยังไงป๋า แรกๆอ่ะโอ้เคยขับแต่รถใหญ่มาขับรถเล็ก <laughs> เดี๋ยวต่อไปต้องทำหางปลาต่อมาทำชาน ทำบันได จะ <laughs> ได้ลงง่ายขึ้นง่าย เนี่ยครับเดี๋ยวไปเคลียร์ริ่งตรงนี้ กองหินตรงนี้ฮะ ตีป่ากะเพราออกก่อน
โอ้โห
ปรับให้มันเรียบๆนั่นก็ว่าอยู่ต้นมันใหญ่มากนะ
จะร่มยังไงไหวเนี่ย
กะเพราพันปีเนี่ย เคลียร์ลงตรงนี้ให้มันเรียบๆเนี่ยแหละป๋า แล้วก็ล่มต้นนั่นแล้วก็ล่มต้นไอ้ ต้นคอยครับ เอ้ยต้นนั่นผมไม่มั่นใจของเราไหม นั่นของเขามั้ง
ครับ
เดี๋ยวลองความถามพิชาติดูว่าแดนเราแค่ไหนแต่ต้นคอยน่ะชัวร์เลย
มีไม้โฉนดอยู่
อ๋อต้นคอยน่ะชัวร์เลยครับ แล้วก็ ปรับหินตรงนี้ ขุดตรงหนานิดนึงกันปะ ขุดเอาดินขึ้นมาเอาหินลง ครับ อ่ะ เคลียร์งานกันเรียบร้อยครับตรงนี้เราจะปรับภูมิทัศน์ เอาหินคลุกมาเทหน้างานนะ ระหว่างนี้พาดูของใหม่ก่อนผู้ชม นี่เขามีฉายาเลยนะ ส้มจี๊ด ซิดอ้าแม่เหมือนซื้อไหมมีอ้าว่า แสดงว่าเปรี้ยวมาก มาดูเพจ Number Serial ฮะ KX 033-4 ผลิตจากประเทศญี่ปุ่น เดือน มกราคม ปี 2024 นี้ใหม่กิ๊กเลยนะ นำเข้ามาฮะทั้งลำ คันนี้ก็ได้โปรฮะโปรผ่อนที่ 5 ปี 60 งวดครับ ผ่อนเบาๆงวดเพียงแค่ 20,000 กว่าบาทผู้ชม คนที่มีรถใหญ่ตอนนี้ก็หันมาเล่นรถเล็กค่อนข้างที่เยอะแล้วฮะ เติมดีเซล 400-500ได้ทั้งวัน เดี๋ยวลองดูวันนี้ ว่าใช้งานจริงนี่เป็นแบบไหนบ้าง ทางเถ้าแก่บอกว่าได้ยินกระแสมา เติมน้ำมันมาแล้ว500แต่ก็การันตีแหละครับ ว่าอยู่ได้แน่นอน500เนี่ย ใส่น้ำมันกี่แกลลอนนะป๋าเนี่ย แกลลอนเดียวบ่
มันก็ลำเดียว
คาดว่าอยู่ได้ไหมวันนี้ โอ้สบายสบาย ประโยชน์เขาฮะ เข้าได้ทุกหน้างานเลย ส่วนมากก็จะเป็นพวกหน้างานก่อสร้างเลยแหละครับมันจะเป็นงานสร้างใหม่สร้างเก่า สร้างเก่าก็หมายถึงว่าเอาไปรื้อนะ <laughs> ต่อเติมเพิ่มขยาย ไม่อุปสรรคที่รถใหญ่ไม่สามารถเข้าได้ มันจะเป็นพื้นที่แคบครับสายไฟ หรือว่าแม้กระทั่งสิ่งกีดขวางที่อยู่รอบข้างฮะ ก็คันนี้ทำมาแก้โจทย์ แล้วก็ตอบโจทย์นะสำหรับคนใช้งานจริง อ่ะ ขอบพระคุณครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับ กับงานเคลียริ่งของเจ้าตัวเล็ก น้องใหม่ฮะ รถของป๋าประเชิญในทีมของทรัพย์อุไร